โอ้ เฮา โอ พวกเซิ้ง เฮา โอ องค์พุทโธ นโมเป็นเค้า พระธรรม สังฆเจ้า ยกขึ้นหว่างเศียร มารอย่าเบียน ให้มาปกเกศเกล้า บัดนี้หลานสิเว้าฮีตเก่าเค้ากก ฮอดเดือนหกบุญบั้งไฟใหญ่ จูดขึ้นเถิงไท้แถนใหญ่ขอฝน ให้เมืองคนซุ่มเย็นซุ่มซื่น ให้เขียวขึ้นทั้งไฮ่นาสวน ให้หมู่มวลฝูงคนม่วนซื่น โอ้ เฮา โอ พวกเซิ้ง เฮา โอ ขอเหล้าไหนำเจ้าจักโอ ขอเหล้าโทนำเจ้าจักจอก ขอเหล้านอกจักขวดจักลัง ให้ฟ้าวฝั่งเอาบุญบั้งไฟใหญ่ โอ้ เฮา โอ พวกเซิ้ง เฮา โอ โจ๊ะไว้เพียงนี้สาก่อน คำกลอน หลานสิฟ้อนให้ชมให้ซื่น ซวด ๆ ขึ้นให้แหน่เด้อลุง บั้งไฟขึ้นสูง ๆ จั่งมาคุยกันใหม่ โอ้ เฮา โอ พวกเซิ้ง เฮา โอ โอ้ เฮา โอ กะพอดีพอม่วน